อ่ะ มาอยู่หน้าเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง แจ็ค แฮมเมอร์ ด้วยนะครับ วันนี้มีทุนอยู่ ห้าร้อย ครับ เรามาดูกันว่าวันนี้จะแตกหรือเปล่า เริ่มจาก bet เอ่อ ผมเริ่มจาก bet ห้าแล้วกันนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ เทอร์โบปะ เออ เกมนี้ก็ไม่ได้เล่นมาสักพักเลยนะ แตกทีนึงก็หนักเหมือนกันนะเกมเนี้ย แต่แม่งก็เข้ายากนิดนึงอ่ะ อืม การจ่ายก็ ลุ่มลุ่มดอนดอนครับ <laughs> ไม่ถึงกับว่าดีมาก ไอ้เหี้ยแทบไม่จ่ายเลย ไป เอาเทอร์โบออก เออ ใครมีเทคนิคอะไรก็มาคอมเมนต์บอกได้นะครับ อยากจะดูเกมไหนก็มาคอมเมนต์บอกนะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็จะทำให้ดูนะ มา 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 เอ้ย ตัวเดียว โอ้ยเหี้ยไม่เข้า เออ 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 มา เฮ้ย เอ้ย เชี่ยไม่ได้วะเฮ้ย มา เย็ดเป็ด เออ เย็ดโดลั่นเข้าว่ะ เฮ้ย มาดิวัยรุ่น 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 เออ มาดิ มาดิวัยรุ่น เออ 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 สวย สวยพี่สวย สวยพี่สวย มา มาสิแม่มึง เออ ปับ เอ้ย โอ้โห คูณหกแล้วเว้ย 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 เออ ต่อไหม ยังไม่ได้ต่อ free spin เข้าเร็วมากเลยนะ เออ free spin เข้าเร็วจัด มา เอ้ย อึ๊บ เอ้ย อึ๊ก เอ้ย เอ้ย เออ อึ๊บ โอ้โห เออ ร้อยหนึ่งแล้ว ร้อยหนึ่งแล้ว แม่งกว่าจะได้สักร้อย เยี่ยยากลำบากจริงๆ มาหน่อย Come on บึ๊บ ฮึบ โอ้ ฮึบ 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 ไอสัตว์ ฮึบ ไอ้เหี้ย โอ้ยกูไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงดี สะดือ ให้กูร้อยหนึ่ง เฮ้ยมันน่าเจ็บปวดหัวใจไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเรามาเริ่มใหม่มาขยับมาเบ็ดสิบมา เดี๋ยวมึงเจอกูมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู ไอ้สัตว์ มึงเจอกู แม่งเทอร์โบไปเลย มา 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 เฮ้ย เฮ้ย ทำผลงานหน่อยดิวัยรุ่น ไอ้เหี้ยทำผลงานหน่อยดิ ทำผลงานหน่อย เออ เออมา เฮ้ยไม่ได้วะ ไม่ได้วะ ทำผลงานหน่อยดิ แม่งไม่มาเลยเว้ย ทำผลงานหน่อยดีเอ้ย เอ้า ไม่เอาเราอย่าเป็นคนกระจอกไม่เอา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  เราอย่าเป็นคนกระจอก มา อย่าเป็นคน มาหน่อย มาหน่อย อะไรครับเนี่ย ไอสัตว์ มา เออสวย เออสวย เออสวยต้องอย่างนี้ดิวะ เออสวย เออ เออต้องอย่างนี้ดิวะ มา มา เออ มากลับมาจะเท่าทุนละ มา มา เออ สวยมันต้องอย่างนี้ดิวัยรุ่น เอ้ย มาให้พ่อได้ชื่นใจหน่อยลูก นี่กูพูดเพราะๆแล้วนะ นี่กูพูดเพราะๆแล้วนะ ให้พ่อได้ชื่นใจหน่อยลูกมา มา ให้พ่อได้ชื่นใจหน่อยลูก อืมมา ไอ้เหี้ย อารมณ์เหมือนแบบ เหมือนแม่นาคไปคอยพี่มากอยู่ท่าเรือมึงใช่ไหม คือที่แม่งแบบไม่รู้มึงจะกลับมาหรือเปล่า สุดท้ายก็ต้องตายก่อนอ่ะมึงนึกออกไหม ไอ้เหี้ย มาดิวะ โอ้โห เหนื่อยมากเลยนะเกมเหี้ยเนี่ย แม่ง เออ โอ้กีตาร์ โอ้โห เอ้ย อีหยังวะ มา มาหน่อยดีครับ มาหน่อยสิครับ มาหน่อยสิครับ มาหน่อย โอ้ คือลุ้น scatter อย่างเดียวไม่ลุ้นคงลุ้นคูณไม่ลุ้นเหี้ยอะไรทั้งนั้นอะ คือลุ้นเข้า free spin อย่างเดียวแม่งไม่งั้นมันแตกยากเหลือเกิน ไม่มีหรอก combo ปุ้งป้างปุ้งป้างสามสี่ร้อยไม่มี เออไอ้เหี้ยต้องให้กูบน ไอ้สัตว์ มา รอบนี้ถือว่าแก้ตัวนะ แทนคำขอโทษนะ นั่นไง เออดี เออสวย เออ เออมีใครให้มากกว่านี้อีกไหมมีใครให้มากกว่านี้อีกไหมไอ้สัตว์ มีมีใครให้มากกว่านี้อีกไหมกูอยากจะรู้จริงๆไอ้เหี้ย เออมีใครให้มากกว่านี้อีกไหม มีใครให้มากกว่านี้อีกไหมไอ้ กูไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงแล้ว ไอ้เหี้ยดีกว่าเมื่อกี้หน่อยไอ้สัตว์ร้อยเจ็ดสิบเมื่อกี้ร้อยสิบกว่า หดควย โอ้โหกูนี่หมดคำจะพูดกับมึงจริงๆนะ Wild Bandito มึงชื่อนี้มีแต่ของอร่อยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไม่สงสารกูเลยอ่ะเพื่อน ฮะ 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 โอ้ scatter สองรอบ โอ้โหแทนคำขอโทษอีกหนึ่งดอก เออเอาเป็นว่ากูขอโทษเมื่อกี้ที่กูพูดไปทั้งหมดกูขอโทษ มามาเรามาเริ่มกันใหม่นะ นะคนดี เรามาเริ่มกัน ใหม่ ไม่ไม่จริง ไม่จริง ไอสัตว์ไม่จริง มันไม่ใช่เรื่องจริง มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ไม่จริง ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะอย่าทำกับกูแบบนี้ ไม่นะ อย่าทำกับกูแบบนี้ อย่าทำกับพี่แบบนี้นะน้องนะ โอ้โหมึงเกินไป มึงเกินไป ไอ้เหี้ย โอ้โห มึง มีใครให้มากกว่านี้ไหมอะ free spin สามรอบไอ้เหี้ยรวมกันมันไม่ถึงกูว่าได้สามร้อยนิดๆอ่ะ โอ้โหมีใครให้มากกว่านี้อีกไหม มีใครหนักกว่ากูอีกไหมฮะ ถ้ามีคอมเมนต์บอกหน่อยว่ามีใครแบบ หนักกว่ากูอีกไหม free spin สามรอบไม่ถึงสามร้อย อ่ะ เอาไว้ตัวเลขกลมๆก็ได้อ่ะสามร้อยก็ได้อ่ะ มีใครให้มากกว่านี้อีกไหม free spin สามรอบพ่อมึงตายสามร้อย อืม เนี่ยดังเพลงที่เขาบอกว่าหมดความหวังนั่งน้ำตาลินข้าวปลาไม่กินไอ้เหี้ยใช่เลยเนี่ย เนื้อเพลงเนี่ยมันเอาชีวิตกูไปแต่งชัดๆไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โห กูไม่รู้จะพูดยังไงนะ เข้าก็ยากแล้ว ไอ้เหี้ยไปเจอหืม ถั่วคั่วเกลืออีก อืม คือเหมือนเหมือนเราเอากำไรของวันอื่นมาเล่นอ่ะนึกออกไหม เหมือนเอากำไรมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ ส่งกำไรคืนให้แก่ผู้ผู้บริโภคไอ้สัตว์เอ้ย แม่ง เบิร์ดคำซีวา วันนี้เราก็คงจะจากลากันแบบเศร้าๆนะ เออ ไอ้เหี้ย free spin สามรอบสามร้อย พ่อมึงตาย เออ มีใครให้มากกว่านี้ไหมมาคอมเมนต์บอกหน่อยนะ เออ ถ้าชอบคลิปนี้หวังว่าได้รับความสนุกสนานก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เออ สำหรับวันนี้ก็ จากกันแบบเศร้าๆครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ